สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่หกนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันวันละสองคลิปนะครับหุ้นนิเคอิเช้าเก้าโมงครึ่งกับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าหลุดนะ ให้สองสามสี่มันมาหนึ่งกับห้าดูสิโอ้ ค่อมหัวค่อมท้ายเลยอ่ะสองสามสี่ผ่านเลยอยู่ตรงกลาง หนึ่งห้ามาหนึ่งกับห้าโอ้ อืมห้าบนห้าล่างอีกต่างหากนะอืมแทนที่จะแบ่งปันมาหน่อยสองสามสี่มาสักตัวหนึ่งก็ได้อืมอันนี้ไปห้าเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับเลขมันก็มีหลุดมีมาเป็นของธรรมดาเนาะรอบบ่ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้คืนนะครับอืมประมาณนี้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะหลุดก็กดติดตามไว้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับถึงแม้ว่ามันจะหลุดก็กดถูกใจให้กำลังใจสู้ๆต่อๆไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเราก็มาชมกันนะครับรอบบ่ายว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืมนิเคอิบ่ายนะครับสามสี่ห้านะ สามสี่ห้าเน้นที่ห้านะครับลองสามนะครับห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามห้าแปดแปดห้านะครับสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสามสามแปดแปดสามนะครับ ประมาณนี้ส่วนตัววินเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้นะครับ เรามาชมใกล้ๆสิว่ามันเลขไหนควรจะมาเด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดนะครับอืม มาชมกันเลยชมกันเลยเน้นที่ห้านะครับอืม อ่าเน้นที่ห้านะครับ เอาที่ห้าเก้ากับห้าหนึ่งนะครับ ขอเป็นห้าสองแล้วกันตัวรองนะ สามเก้าสามหนึ่งนะครับสามสองนะอ่าประมาณนี้ ที่ไม่วงกลมก็คือ อันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะเอาคืนนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวรอง ส่วนตัวรองอันนี้นะครับตัวรองนะ ตัวที่ไม่ได้วงกลมนะครับเป็นตัวรองนะ สายรูดก็รูดที่ห้านะครับสามกับห้านะครับ มองเห็นไหมสามกับห้านะครับขอเน้นที่สามนะตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนิเคอิบ่ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ อย่าทุ่มอย่าอัดนะครับให้ระมัดระวังด้วยลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับนิเคอิบ่ายนะพบกันใหม่ก็นิเคอิ พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ได้เฮได้กรีดกันนะครับคืนคืนคืนสาธุเฮงเฮงเฮงมาเด้งมาบุญมาล่างเลยนะครับคราวนี้นะสามสี่ห้านะครับ ครับเด้งเลยนะครับสวัสดีครับ